มารู้จักพระมหาเทวีเจ้าไอดอลติดดินที่ทำให้คนแห่มารับจนหัวลำโพงแตก มารู้จักพระมหาเทวีเจ้าไอดอลสไตล์ติดดินที่เปิดเพจเพียงไม่กี่เดือนแต่มีผู้ติดตามเกือบครึ่งล้าน หลายคนอาจจะเคยได้ยิน ชื่อเสียงเรียงนามของพระมหาเทวีเจ้ามาสักระยะแล้ว วันนี้ชวนมารู้จักเส้นทางเน็ตไอดอลสายฮาและติดดินของพระมหาเทวีเจ้า ผู้มีประชาชนแห่มารับจนเกิดปรากฏการณ์หัวลำโพงแตก พระมหาเทวีเจ้าแต่เดิมก่อนได้รับการอวยยศโดยประชาชน เป็นคนธรรมดาที่มีชื่อว่าชาติ ชื่อจริงคือบุหงาวลัยคงขวัญ เป็นชาวปัตตานีอายุ สามสิบเจ็ด ปี อดีตเคยทำงานเป็นผู้ช่วยที่โรงพยาบาล และเป็นเกษตรกร ปัจจุบันทำคลิปวิดีโอตลกที่มีผู้ติดตามหลายแสนคนบุหงาวลัยคงขวัญ เริ่มทำคลิปวิดีโอตลกตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนเริ่มมีชื่อเสียงในกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ แต่เพิ่งมาเป็นที่รู้จักในวงกว้างเมื่อไม่นานมานี้ โดยบุคคลใกล้ชิดที่มีบทบาทสำคัญในการเปิดตัวสู่สาธารณชนของบุหงาวลัยคงขวัญก็คืออีทิพย์หรือเป้เมย่าลินดาอายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นชาวปัตตานีเช่นกัน ทั้งคู่ทำคลิปตลกด้วยกันมานาน คลิปแจ้งเกิดของบุหงาวลัยคงขวัญ คือคลิปที่เขาไปหนีบผมที่ร้านเสริมสวยใกล้บ้าน ซึ่งบุหงาวลัยคงขวัญโปรดปรานให้ผมของเขาเรียบอยู่เสมอ ในหนึ่งปีเขาหนีบผมไปแล้ว สามร้อยหกสิบเจ็ด วัน และคลิปส่วนใหญ่ถ่ายทำตอนเขากำลังหนีบผม แต่บุหงาวลัยคงขวัญมักไม่พอใจหลายอย่างอยู่เสมอ จึงมักแสดงอาการวีนแตก เป็นจุดที่ทำให้บุหงาวลัยคงขวัญได้รับการอวยยศครั้งแรกเป็นแม่หญิงลีเจ๊อย่าวีน นอกจากชื่อแม่หญิงลีแล้ว เธอยังมีชื่ออื่นๆอีกเช่น น้องเฟิร์น ยี่สิบแปด น้องแพรว และบังลี ซึ่งชื่อหลังนี้เกิดจากคนเข้าใจผิดว่าแม่หญิงลีนับถือศาสนาอิสลาม แต่จริงๆแล้วนับถือศาสนาพุทธ แม่หญิงลีมีละครที่โปรดปรานมากคือเรื่องเพลิงพระนาง ซึ่งละครดังกล่าวเป็นที่นิยมไปทั่วประเทศในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีดาราระดับซุปเปอร์สตาร์เมืองไทย อย่างเช่นอ้ำพัชราภาที่รับบทเป็นเจ้านางอนันทิพย์และยุ้ยเจรนันท์รับบทพระมหาเทวีเจ้าเสกขรเทวีเมื่อถ่ายคลิปวิดีโอตลก แม่หญิงลีมีความสับสนในการแสดงตามบทของตัวละครนี้ จึงทำให้เกิดการสลับบทผิดกันบ่อยครั้ง แต่ด้วยความเข้าถึงบทบาทอย่างสมจริง แฟนคลับจึงสถาปนายศให้เป็นพระมหาเทวีเจ้า ผู้ปกครองเมืองทิพย์ ซึ่งก็คือชื่อเมืองในละครเรื่องดังกล่าวทั้งนี้เนื่องจากเมืองทิพย์เป็นเมืองที่ไม่มีอยู่จริง ทำให้ต่อมาคำว่าทิพย์ก็กลายเป็นคำที่ถูกใช้เรียกสำหรับอะไรก็ตามที่ไม่มีจริง แต่เป็นการจินตนาการขึ้นมาเองเช่น ผัวทิพย์คือไม่มีสามี Chanel ทิพย์คือสมมุติเอาว่าใช้กระเป๋า Chanel แบรนด์เนมชื่อดังเป็นต้น หลังได้รับการสถาปนายศพระมหาเทวีเจ้าก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น และกลายเป็นมีมสุดฮิตในโซเชียลมีเดียเช่น มีม ออกไปอีสัตว์นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของวลีฮิตติดปากต่างๆ เช่น เยาวรุ่น ซึ่งมาจากคำว่าเยาวชนรวมกับคำว่าวัยรุ่น ไหว้สา และณน้องณเป็นต้น แม้จะได้รับการสถาปนายศและปกครองเมืองทิพย์แล้ว แต่พระมหาเทวีเจ้าก็ยังมีไลฟ์สไตล์ที่ติดดินเรียบง่าย เช่น ขี่รถจักรยานยนต์เอง เดินเล่นตามคันนา ร้องเพลงลูกทุ่ง ทำให้พระมหาเทวีเจ้ายิ่งเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนและเยาวรุ่นมากขึ้นต่อมาพระมหาเทวีเจ้าได้เปิดเพจชื่อวีน เพื่อให้ราษฎรเมืองทิพย์ได้ใกล้ชิดพระมหาเทวีเจ้ามากขึ้น เพจนี้เพิ่งเปิดเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา แต่กลับมีประชาชนติดตามมากกว่า สี่แสน คนแล้ว อย่างไรก็ตาม เส้นทางชีวิตราชนิกูลแห่งเมืองทิพย์ก็ไม่ได้ราบรื่นนัก ครั้งหนึ่งพระมหาเทวีเจ้าเคยถูกกลุ่มจ๊อกแจ๊กจับถอดพระยศมาแล้ว จ๊อกแจ๊กเป็นกลุ่มใน เฟซบุ๊ก ที่อวยยศ ถอดยศ สาบ หรือเซฟเน็ตไอดอลตามแต่สถานการณ์ เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองทิพย์ในครั้งนั้น เกิดจากความร้อนแรงทางการเมืองในประเทศไทย มีคนเอารูปของพระมหาเทวีเจ้าไปทำมีมการเมือง ทำให้พระมหาเทวีเจ้าเป็นที่รู้จักมากขึ้น ต่อมามีการเรียกร้องให้เหล่าคนดัง อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย ออกมาเป็นกระบอกเสียงทางประชาธิปไตยให้การเมืองไทย ก็มีคนไปเรียกร้องให้พระมหาเทวีเจ้าออกมาเป็นกระบอกเสียงเช่นกัน แต่พระมหาเทวีเจ้าบอกว่าขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ชาวจ๊อกแจ๊กเลยจับพระมหาเทวีเจ้าถอดยศทันที พระมหาเทวีเจ้าต้องการได้ยศคืน จึงทำคลิปออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับการเมืองไทย แล้วประกาศคืนพระยศให้ตัวเองทันทีในคลิปเดียวกัน ต่อมาวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระมหาเทวีเจ้าได้เดินทางมายังกรุงเทพเป็นครั้งแรก เดินทางโดยสารรถไฟ ประชาชนจำนวนมากแห่กันไปรับอย่างชื่นชม จนชานชาลาหัวลำโพงแทบแตก ปรากฏการณ์นี้ทำให้พระมหาเทวีเจ้าเป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยแฮชแท็กพระมหาเทวีเจ้าพุ่งขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์จนผู้คนพากันถามไถ่ว่าพระมหาเทวีเจ้าเป็นใครมาจากไหนนั่นเอง และนี่คือพระมหาเทวีเจ้าไอดอลติดดินที่ทำให้คนแห่มารับจนหัวลำโพงแตก อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังเรื่องดีๆในครั้งต่อไปค่ะ